ดีค่ะเจ๊
จ้าเจ
เป็นยังไงเจ๊
เจฝันดีดี
ฝันดีอีกแล้วเหรอ
เออเฮียปูมาหาเจไหม
ฮะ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 
ปูมาอีกแล้วบอกเจ๊
กูมาแล้วบ้านนี้
เห็นหน้าเจเห็นหัวได้มาเจ
จะแม่นเฮ็ดให้แต่ผัวเนาะ
เจ้าหัวหลับหัวว่ามีคนมาเบิ่ง เฮ็ดให้ผัว
เอาเอาเอา
ตั้งให้ผัวแล้วนี่
งวดที่ผ่านมาได้บ่เจ๊เขาบ่ครับ
ได้ เข้า
เข้าตัวใดเจ้เข้าตัวใด
ท่านก็ได้
เขาจะได้
ท่านก็ได้หกหนึ่งหนึ่งสามโตแหละท่านกลับเอา
โอ้ยเป็นหยังคือบ่บอกอัน ทางซ่องให้มันถือกแน่บาทนี่
จ้า
เฮ้ยมีแต่อักเอาเนาะ
บักลึกลับมาบอกโทรมาบอกว่าหกศูนย์สี่
เอา ลึกลับมารอบใด
มารอบ มือสิออกอืม
โค้งสุดท้ายบ่ ปาด
เย่ได้ไปซื้อหกหนึ่งใส่ซะ
ป
มันบอก
ก็เลยได้
าด
ได้ได้มันบอกว่าศูนย์หกสี่ เขาแล้วเอาศูนย์หกหกศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วเขาได้
อืม
จ้ะ เขาเลยฝันเฮี้ยหลังนี้มันเอา หนึ่งหกศูนย์
อืม
เขาเลยฝัน
งวดนี้เด้บัดนี้เจ๊
งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าสองหาสอง
ฮะ
เพิ่นเพิ่นบอก
ฝันบ่ฮือปู่มาบอก
ฝัน เพิ่นฝัน
ฝันวางใดเจ๊
ฝันหนักๆว่าเอาสองหาหาสองเด้อหาสองเด้อลาเด้ บอก
ตัวเดียว
จ้า
สองห้าห้าสองเท่านี้
สองหาสองเลขสามตัวกะ สามห้าสอง สามห้าสอง สามห้าสองสองสามตัว
อืม มั่นใจแล้วบ่เจ๊
จ้ามันใจพันเปอร์เซ็นต์
บัดนี้ลึกลับบ่มาบ่งวดนี้บ่มีลึกลับมาบ่
โอ้ยเฮาลูกเราว่าเขาเรื่องเฮาว่าเฮาบ่มาเสียเงิน
เนี่ย
ว่าเขา
ว่างหันเพิ่นว่าถูกน้ำลึกลับ
คือ ถอยเอาตัว
โอ้
งวดนี้บ่มา
วันนี้บ่มาคือบ่ทันมา
บ่ทันมา เวลาวันที่สิบหกผมค่อยมา
เอาเอาเลขเจ้ไปก่อน
เอาเลขเกยก่อน เลขเกเลยสองหาสองนักเอาโลดพันคุณพันโลด
ฝันวางใดก่อน
พันว่าเพิ่นมาบอกว่างวดนี้เอาละลาสองหาหาสอง งวด
เท่านี้
จ้า
ฝันหน่อยๆแข็งๆ
งวดบางหันเขาจะได้ฝันได้ใจ หกหนึ่งหนึ่งเขาจะได้หกประตูเขาได้ผู้ละสี่หมื่นคน
ว่าเหนียวเนาะ
บ้านย่าง
งวดนี้ว่าจังไดก็
วันนี้บอกหาสองสองหา
เอาไป
ตัวเดียวโคโลต้น
จ้า เจแล้วสามหาสองไส้ชื่อละเลขสามโต
โอ้คือเสียงดังไปเนาะ
จ้า
ให้เพิ่นจัดเท่าใดก็เจ้ว่าสิจัดเท่าใดก็
ให้มันจัดพันคุณพันโลด สามหาสอง หาสองสองหาน่ะนะ
สามตัวตัวใดก็เจ๊
สามห้าสอง เฮ็ดให้เจแน่
ปั้นคุณปั้นเลยบ่
พันคุณพันโลด เลขล่างเอาแปดแปดได้หลายเอ้ย
โอ้มี
ล่างแปดแปด
จ้าเนี่ยปู่บอกเออ
แปดแปดนำบ่
ผู้ผู้บอกมาบอกเจ๊
เจ เจมาบอกปู่มาบอกปู่ไปบอกว่าไปงุ้มหอยงุ้มปูได้หลายหลาย แต่จะปู จนว่าสองกับแปง เขายังแม่นแปดแปดปะ ปูเป็นแปดอยู่แล้ว ปูปีเป็นแปดเขียนให้เจเนี่ยแปดแปด
งวดนี้ปูมั่นใจบ่ปู
มัน
ล่างตัวใดก็เจ๊
แปดแปด
ปอปอ
ปอปอ ปอปอตะเถา
ปอปอบอก
ปอปอแปดแปด
แปดแปดเป็นเหล็กล่างเอาสีมาเทศหน้าเทาแล้วยินยาวขนาดด้วยหลาย
เอาสีมา
แซ่บหลาย
ยืนยาวขาดลาด
หาเขาไว้ว่า ออกสองคนเท่าปฏิทินนำ
ตัวใดสองตัวมากตัวใดเจ๊
สองตัวโลดเอาหาสองนั่น
ผู้เหมือนมีบ่เจ๊
วงกลมให้เพื่อนเนี่ย ฮะ
ผู้เหมือนมีบ่
เพิ่มบดมีละพันคนพันหล่นอยากได้เงินอันบ่เสียเกียบ่ได้เงินได้สิบอกให้
บื้ ย
พันคุณพันเลย
จ้าเอาเลขล่างแปดๆให้เพื่อนแน่เด้อล่ะ
เอาแล้วจ้า
ให้เพื่อนเอาจักห้าสิบบาทเนี่ยเลขล่างนั่นเป็นเลขล่างเลขล่างก่อนแล้ววันที่นั่น
บ่
เลขล่างแล้ววันที่หนึ่งนี่บัดนี้
อืม
นั่นล่ะเลขล่างผู้อยากทุ่มก็ทุ่มร้อยคูณร้อยก็เอาโลดดวงไผดวงมันถึงทั้งบนทั้งล่างก็สิบ่รวยติ
อืม
เจ๊ก็บ่
วันนี้ให้ถือกเด้อ
จ้า
ถ้าบ่ถือกเพิ่นสิด่าแล้วดิบาด
ด่าดิบัดนี้เพิ่นเพราะด่าดิบัดอายเพิ่นเรียกพออายเด้
ด่าดิบาด เอออายเพิ่นดิ
เนี่ยวันนี้ต้องเข้าแล้ว
ฮะ
พออายคือหยังสิบ่ถือ
ต้องถือก
แก้ขัดให้มาพี่แห้งหัวใจใครได้ดิ
เออเนาะเจ้
สิมาถิ่มไปจังซั่นได้ได้ปู่เอ้ย
พี่น้องสิลืมดิให้ถือกเด้องวดนี้เจ้
อย่าถิ่มลูกเด้อเด้อปู่เอ้ยอย่าถิ่มลูกเด้อให้เขาเด้อปู่เอ้ย
บอกปูนะเจ๊บอกปูไว้
สันบ่ถืออายเขาเจ้าเด้อเหยียบมันจะปู่เอ้ยเลขแปดแปด
ไปเหยียบไว้เลย
พี่น้องสิบ่มาหาดิ
เลขล่างห้าสองเด้อพี่น้องบ่มาหาดิปู่เอ้ย
ฮะ
ต้องดังเด้อเฮาต้องดังต้องดังกว่าเขาเพราะเขาคือเออบ่ได้เขาแล้วเนี่ยเนี่ยมาแล้ว
ต้องถือกเท่านั้น หืม มาแล้วบ่เจ๊
มาแล้วเนี่ยปู่
ปูให้แล้วปูให้แล้ว
โอนแดกยึงเครื่องสามห้าสองสามห้าสองล่างแปดแปดเอาว่างวันที่หนึ่งได้หลายเก้าสองแปดสามห้าสองเก้าสองแปดสามห้าสองเลขล่างรางวัลเลขล่างสองตัวสองพันบาทนะแปดแปดร้อยคูณร้อยเด้อผู้ว่ามีเงิน
อืม ปอปอแปดแปด
ใช่ล่ะปูเป็นแปดล่ะโอ้ยเรียกตัวลูกตัวหลานไปให้เขาเด้อว่าเขาก็สุดที่ปลาลูกว่าดีดิลูกอยู่ตรงเนี้ยปูตั้งหลายปีแล้วเพิ่งจะปูแดงหนาสิได้ปูสิสิปูสิมีแห้งนี่แหละบ่เก็บบ่ป่วยนี่แหละเอ้นั่นเสียไปบ่เจ็บ
อืมงาน
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
บ่ไข้ดิลูกบ่เจ็บบ่ไข้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งนี่ล่ะผู้อื่นสิออดแอเจ๊เจ็ดสิบห้าปียังอ้อๆยังแดนดีๆยังคือดอกๆอยู่โอ้พอมึง
ปูให้ตัวใดก็เจ๊
ปูหายตัวได้ครับเจ๊
ผู้ให้ห้าสอง
สามตัวได้เจ๊
สามตัวสามตัวสามห้าสอง
เลขล่างมีบ่เจ๊
เลขล่างแปดแปด
ให้เอาหลายปานใดเจ๊
พันคนพันโลด
ปูมั่นใจบ่ล่ะแก้งอนนี่
มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ผลละ ลาบ่ออกแม่แม่
เอาเก็บ
มาออกนี่แม่
จ้าของแม่ดังดิ
ปูให้ตัวนี้บ่เจ๊
จ้า
ถือกบ่เจ้
ถือว่าครับ
เออถือเออเออเดี๋ยวถือแล้วเนี่ย
ถือกบ่จ้า ตัวใดสิพันคูณพันบอกพี่น้องเด้อ
เอาโลด นักหาสองไอ้หลานหาสองเลขสองตัวจะหาสอง เลขสามตัวเจ้าซะหาร้อยคูณหาร้อยซะเจ้าก็สิหาหมื่น สองตัวเจ้าก็เอาพันคูณพันเจ้าก็สิได้ตัว แปดแปดเจ้าก็หาสองร้อยคูณสองร้อย
เบ้ย
เจ้าก็ได้ถือทั้งบนทั้งล่างเลยตัวสามตัวเนี่ย
อืม
ป๊าดคักเนี่ย
เอ้
ลงทุนหาหก
ยหญ้ากากซัก
พันเดียวก็ได้เงินหลายเนาะ เอาโลด
ตัวมักตัวชอบเก้ตัวได้เก้
นั่นละหาสอง มาทำบุญ
หาสอง
โอ้ยเหลี่ยม
มาทำบุญทำทานน้ำเจได้อบัดนี้วีไม่ได้อไว้ไว้ ให้ตารางคนนี้ละพาจัดงาน
ให้ดังเปรี้ยงปัง
อืม ต้องสู้เขาเด้อ แม่ปู่เอ้ยอย่าให้งองดหลายมือหลาย
บอกปูเนี่ยเด้อให้ให้มันออกได้งวดนี่
หลายเดือนหลายปีครับ จ้าปู่ว่าออกแล้ว
เนี่ย
หันบ่เสีย
นิ่งๆเก้นิ่งๆ
นิ่งมันบังหน้าเอาลงหน่อย
จ้า
เจ๊วอคนดัง
คนดังค่ะ
หนึ่งพฤศจิกายนเด้อ
คนดังนั่งเคลียร์
ลูกมาหาก็ดีใจนึกว่าลูกสิบ่มาแล้ว
โอ้ยมาแล้วเนาะ
<laughs> นึกว่าลูกสิบ่มาหาแม่
บ่มาจั่งใด
เฮาก็มาเรื่อยๆแม่ปู่บ่ลืมดอก
คันบ่มามันสิว่า คือบ่มา
อืมคือดังบ่เลิกบ่แล้วเนาะ
ถูกแล้ว
โอ้ยเพิ่งรู้มันนำมาตอบ
เอา โอเคละเก้
ดังอยู่ชาตินั้นหมู่บ่ดังก็ดังอยู่ชาตินั้นเจ
เอากล้วยใจอย่าเอาทั้งหน้ามัน
หมู่บ่ดังเจก็ดังอยู่ชาตินั้น
เอาทั้งขวนมันลง
เอา
เจบ่ย้านกล้องจ้า
ขอบคุณให้หลายเก้
ขอบคุณเจ๊วอค่ะ
มื้อนี้
เจ๊